วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการซื้อสินค้าของเว็บ PipatSHOP นะครับ ก็วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้ทุกคนทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คนมาที่เติมเงินนะครับ ก็วิธีการสแกนจ่าย wallet นะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ตามจำนวน point ได้เลยนะครับ อย่างเช่นน้องๆจะซื้อสินค้าในเว็บ ห้าสิบ point นะครับ ก็พิมพ์ ห้าสิบ ได้เลยนะครับ แล้วก็สแกนสร้าง คิว อาร์ code นะครับอ่าอย่าลืมกดอ่ายืนยันบอทด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการกดสร้างได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้ทุกคนสแกนตามปกตินะครับ หลังจากสแกนนะครับ มันก็จะได้ point ทันทีนะครับ ส่วนอังเปานะครับ ให้ทุกคนไปสร้างซองอังเปานะครับหนึ่งซองนะครับ ตามจำนวนที่น้องๆอยากเติมนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตามปกติครับ แล้วก็เอาลิงก์ซองอังเปาใส่แล้วกดเติมครับ แล้ว point มันก็จะเข้าไปอยู่ที่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สลิปธนาคารนะครับ ให้ทำการคัดลอกบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกธนาคารให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำการโอนเลขบัญชีนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยืนยันบอทแล้วก็ส่งสลิปนะครับ แล้วทำการกดเติมเงินได้เลยนะครับ หลังจากที่เติม point เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทางร้านของเรานะครับ ก็มีบริการขายเพชรนะครับ แล้วก็ขายสัตว์ยิวนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกทำการซื้อได้เลยนะครับ หลังจากที่ทุกคนเลือกทำการซื้อเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับ โดยร้านจะเปิดตอนเก้าโมงถึงห้าทุ่มนะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ อาจจะเลยเลยถึงเที่ยงคืนได้นะครับ เที่ยงคืนพี่ยังอยู่นะครับ ก็หลังจากที่เราซื้อเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีประวัติการซื้อนะครับ ให้เราประวัติการซื้อตรงนี้นะครับ ไปแจ้งของที่ทางร้านได้เลยนะครับ ช่วงวันเวลาต้องเป็นวันเวลาของวันนั้นนะครับให้ไปแจ้งทางเพจนะครับ โดยวิธีการเข้าทางเพจนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปทางที่เว็บไซต์นะครับ มันจะมีหัวข้อติดต่ออยู่นะครับ ให้เข้าไปติดต่อได้เลยนะครับ กดที่ติดต่อแล้วก็ทักแชทหาข้อความได้เลยนะครับ โดยให้เอาสลิปตรงนี้นะครับทำการกดแคปหน้าจอนะครับ ไปให้ทางร้านนะครับ ทักทางร้านไปได้เลยนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอส่งไปนะครับ โอเค ทางร้านก็จะทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ให้น้องๆแจ้ง username นะครับ อย่างเช่น พี่ก็ username เป็น พีพัทใช่ไหมพี่ก็จะพิมพ์ให้ทางร้านนะครับ แล้วก็ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะส่งสินค้าไปให้นะครับ ทางจดหมายนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการซื้อสินค้าของเว็บ PipatSHOP นะครับ ก็อย่าลืมมาเลือกซื้อกันนะครับ เดี๋ยวมีสินค้ามาเพิ่มของทางด้านแมปแมปอื่นด้วยนะครับ ก็สินค้าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาซื้อสินค้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในอ่า stream นะครับ แล้วก็ทางคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมนะครับ ของทางร้านแล้วก็กิจกรรมของทางช่องด้วยนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ See you again next time ไว้เจอกันเวลาถัดไปครับ บ๊ายบายจุ๊ง.